ครับวันนี้เรามาดูเขาประกวดควาย ควายสวยงาม ตอนนี้ เขากำลัง คัดเลือกควายอยู่ครับ ก็มาดูกันได้นะยังไม่จบ ครับ
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
ที่อบตกาเกาะ
โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่ที่อบตครับผม เขาประกวดควายงามครับผม ผมก็ไม่รู้เขาประกวดควายงามหรือควายยักษ์ครับผมไม่
ช้าง
มันก็ควายกับช้างหรืออยู่พันธุ์เดียวกันก็ไม่รู้ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปชมกัน
เดี๋ยวไปรอดูครับผม แต่ขาไม่ค่อยสั้นนะ
ขาใหญ่ ดำเหมือนช้างเลย
ดำเมี่ยมเลยอะ
นะครับซึ่งเป็นพ่อพันธุ์วันนี้มาโชว์ตัวให้พี่น้อง เกษตรกร
ใหญ่มากเลย
ผู้ที่ชื่นชอบควายนะครับได้ได้ชมกันนะครับเพราะว่ามีงานดีๆจัดขึ้นที่ กาเกาะนะครับเห็นว่ามีทุกปีเข้ามาปีสองปีแล้ว นะครับก็เลยได้นำเจ้าบิ๊กบอส
กราบเรียนท่านประธานนะคะ และท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วม
นะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นะฮะน่าจะอายุประมาณสามปีถึงสี่ปีครึ่งไม่เกินนี้นะครับนี่คือควายไทยยุคใหม่
ครับ
นะฮะน่าจะประมาณสามปีถึงสี่ปี
ใช่ครับฟันแท้หนึ่งคู่
นะครับ ครับ บางตัวสองปีนิดๆนะฮะประมาณสองปีครึ่งฟันก็จะเริ่มหลุดแล้วฟันแท้หนึ่งคู่จะขึ้นนะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะเรามาดูที่คุณหมอมีลูกตัวไหนบ้าง
หมายเลขสองศูนย์หนึ่งครับช้างสุรินทร์ครับเป็นลูกของเพชรอุดรกับแม่ศรีดาครับจากปังปอนฟาร์มศรีนรงค์สุรินทร์ครับ
อ่า นะฮะ เพชรอุดรตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วนะฮะเป็นควายที่ได้แชมป์ งานชาติหลายสมัยอ่าหลายสมัยทีเดียวนะฮะคนที่ครอบครองก็พ่อใหญ่เสมียนหมายชัยนะฮะแล้วก็ไปตายที่ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ของเอ้ยไม่ใช่ศูนย์
ครับ
อนุรักษ์และพัฒนาพันธุ์ของ ซี พี
ครับ
นะฮะเพชรอุดรก็เป็นหลานของ นะฮะหลานของปูเบิ้มนะฮะ <laughs> นะผิดเล็กผิดน้อยเนี่ยประธานกรรมการมีปัญหาใช่ไหมฮะอ่าไม่ได้ <laughs> อ่ะตัวที่สองฮะสองศูนย์สอง
บิ๊กตะวันครับลูกของบิ๊กอุทัยกับแม่ก้านกองครับจากทรัพย์ประเทืองฟาร์ม
นะฮะบิ๊กอุทัย บิ๊ก
อำเภอ จังหวัดอุบลครับเขมราช
จาก อุบลเขมราชอยู่ไกลทีเดียวนะฮะบิ๊กอุทัยก็ตอนนี้ประจำการอยู่ที่อุทัยธานีบ้านของท่าน ชาดาไทยเศรษฐ์นี่แหละฮะน่าจะเป็นควายของท่านด้วยแหละนะครับแล้วก็เป็นลูกของเงินอุทัยนะฮะเจ้าบิ๊กตะวันครับ สองศูนย์สามฮะ
สองศูนย์สามครับเพชรกลัดครับเป็นลูกของลูกเพชรกับแม่สายเพชรอุดรจากปังปอนฟาร์มศรีนรงค์สุรินทร์ครับ
นี่ก็บอกว่าเป็นสุดยอดควายสายโครงสร้างคือรุ่งเพชรอยู่ที่อุทัยธานีนะฮะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ถ้าบอกว่าควายที่คนกล้าซื้อถึงสี่สิบล้านก็ควายตัวนี้แหละ
ครับ
นะฮะเสียบอยแพรวาฟาร์มกาฬสินธุ์นี่หอบเงินสี่สิบล้านจะไปขอซื้อรุ่งเพชรจากนาติ๊กอุทัยธานีนาติ๊กบอกว่าไม่ขายนะฮะณวันนี้ถ้าสี่สิบล้านเสียบอยก็ซื้อเหมือนเดิมนะ
ครับ
นะฮะแล้วก็สายแม่เขาคือสายเพชรอุดรก็ถือว่าไททัน
ไททันครับลูกจันสง่าครับกับแม่เพิ่มทรัพย์จากอำเภอเมืองสุรินทร์ครับ
นะครับ จันสง่าเนี่ยก็เป็นลูกของ ควายเก่าของน้องน้ำผึ้ง
ครับ
ชื่ออะไรนะ
พญาหงส์
พญาหงส์
ครับ
นะฮะนะครับ
โอเคครับ
นี่แหละครับอ่ะประกาศตัวที่เข้ารอบครับ
หมายเลขที่เข้ารอบครับ
อ่ะเดี๋ยวประกาศดีกว่าหมอบอกว่าตัวไหน
ครับ
หมายเลขแรกที่เข้ารอบคือหมายเลขสองศูนย์เก้าครับ
สองศูนย์เก้าครับไททันครับ จากสุรินทร์ครับ
สองศูนย์หนึ่งครับ
สองศูนย์หนึ่งครับช้างสุรินทร์จากสุรินทร์ครับ
สองศูนย์สี่ครับ
สองศูนย์สี่เจ้าเพลินครับจากสุรินทร์ครับ
สองศูนย์หกครับ
สองศูนย์หกสิงหาจากกาฬสินธุ์ครับ
และได้ไปต่อคือสองศูนย์ห้าครับ
สองศูนย์ห้ามนแคนจากกาฬสินธุ์ครับผม
ขอเสียงปรบมือขอบคุณ ตัวที่ไม่ได้ไปต่อทั้งสามตัวฮะขอบคุณมากครับ ตกลงตัวที่มานอนนี่ไปพักผ่อนก่อนใช่ไหมฮะอ่า ควายโครงสร้างดีนะแต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าตกน้ำเลี้ยงนะ
ครับ
นะฮะ
ทวนอีกรอบนะครับมีช้างสุรินทร์ครับที่เข้ารอบเจ้าเพลินครับเจ้ามนแคนครับเจ้าสิงหาครับและเจ้าไททันครับ
ครับ นี่คือห้าหนุ่มที่จะเข้ารอบ
ครับ
จากจังหวัดไหนบ้างครับคุณหมอ
มีแค่สองจังหวัดครับสุรินทร์กับกาฬสินธุ์ครับ
อ้าวเหรอ
ช้างสุรินทร์จากสุรินทร์ครับเจ้าเพลินจากสุรินทร์ครับ เจ้าไททันจากสุรินทร์ครับมนแคนจากกาฬสินธุ์และสิงหาจากกาฬสินธุ์ครับ
อ้าว พาควายเดินบนฮะ
เดินครับ
สองศูนย์ห้า สองศูนย์หก สองศูนย์เก้า สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สี่ สองศูนย์ห้า สองศูนย์หกนะฮะ
ครับ
และสองศูนย์เก้า
ครับ
นะครับ
ทั้งห้าถ้วยทั้งห้าตัวมีรางวัลแน่นอนครับ
นี่คือเกณฑ์ที่ใช้ตัดสินเนี่ยเป็นเกณฑ์ควายงามนะฮะควายงามเพราะฉะนั้น
งาม ครับ
กล้ามเนื้อความ smooth ผิวพรรณ
ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับที่ประกวดควายงามที่ดูไปเมื่อกี้ ก็ทั้งหมดก็ประมาณมีประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ